สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ Knot จะพาไปเที่ยวเชียงใหม่กันต่อนะคะ แต่คลิปนี้จะเป็นเที่ยว สอง จังหวัด สาม คาเฟ่และ หนึ่ง วัดนะคะ ก็คือเราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดลำพูนด้วยนะคะ เชียงใหม่ลำพูนขับรถกันไม่ไกลค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็ sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน Good morning นะคะสำหรับเช้าวันที่สองของทริปเชียงใหม่ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราตื่นทันนะคะ เราลงมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมของโรงแรมนะคะ ที่ห้องอาหารเฟเวอร่านะคะ ซึ่งต้องช่วงที่เราไปเนี่ยค่ะ ยังเป็นอยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นโรงแรมยังให้บริการอาหารเช้าแบบที่เรียกว่าเป็น à la carte buffet นะคะ ก็คือมีเมนูเซตเมนูมาให้แล้วเราก็สั่งนะคะ พอสั่งแล้วพนักงานจะเอามาเสิร์ฟให้นั่นเอง แล้วก็ยังมีของเรียกว่าออเดิร์ฟนะคะ ที่พนักงานเดินเอามาเสิร์ฟให้ด้วยนะคะ ก็เมื่อกี้ที่ให้เห็นไปนะคะ ก็จะเป็นเมนูก็จะมีตั้งแต่ Asian breakfast นะคะ ก็จะมีข้าวต้ม มีก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี Egg and Western Buffet อ่ะ breakfast นะคะ ก็จะมีพวก Egg Benedict มีอ่า Full English Breakfast นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราสั่งอะไรกันไปบ้างนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีน้ำผลไม้ ชากาแฟสั่งได้ตามต้องการนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องอาหารนะ เมื่อวานเราไม่ได้มาทานอาหารเช้าเราตื่นไม่ทัน วันนี้เราลงมาที่ห้องฟาโวรานะคะ นี่คือเมนูเป็นเสิร์ฟเป็นเซต à la carte นะคะ ก็คือเป็นบุฟเฟ่ที่สั่งได้นะคะ สั่งอาหารไปแล้วรอ
ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เนื่องจากโควิด สิบเก้า เนาะ ห้องอาหารที่เสิร์ฟเป็นอาหารเช้าก็เลยเป็นห้องอาหารเฟเวอร่านะคะ อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตกับแกรโนล่านะคะ ที่ให้สั่งพนักงานไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีน้ำผลไม้มาเสิร์ฟแล้วระหว่างรออาหารเช้าของเรานะคะ วันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นอ่าออเดิร์ฟเมืองนะคะ ก็คือน้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว แล้วก็ไข่ต้มนะคะ แล้วก็ผักผักต้ม ซึ่งจัดมาอย่างสวยงามนะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากๆอ๋อจัดมาเป็นเหมือนลักษณะของออเดิร์ฟเนาะ แล้วก็เราสั่งเป็น basket of bread นะคะ ก็จะได้เป็นขนมปังหนึ่งบาสเกตก็จะมีขนมปังหลาย ๆ อย่างนะคะ ครัวซองอร่อยมาก ๆ ค่ะ แล้วก็เราก็สั่งวัฟเฟิลมาด้วย อันนี้เป็น full English breakfast ของคุณจูสนะคะ แล้วก็เราสั่งข้าวต้มหมูมาทานค่ะเราตบท้ายกันด้วย
ข้าวต้มหมูค่ะ Signature เห็นจะบอกว่าเมนูนี้ชอบมากๆ
ชากาแฟน้ำผลไม้แล้วก็ผลไม้สดนะคะ วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษสำหรับทริปนี้ที่จะไปเที่ยวลำพูนด้วยกันนะคะ เป็นพี่ชายคุณจูสค่ะ พี่นุกนั่นเองนะคะ หลังจากขับรถประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ จากโรงแรมเรอเมอริเดียนเนาะเราก็จะมาถึงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารที่จังหวัดลำพูนนะคะ ต้องบอกว่าเชียงใหม่ลำพูนจริงๆคือไม่ไกลกันเลยนะคะ เมื่อจอดรถเสร็จแล้วนะคะ เราลงมาก็เรามาก็มาบูชาอ่ามาหยิบดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำสรงพระธาตุนะคะ ก็ชำระเงินใส่ตู้ไว้นะคะ ก็เลือกเทียนเป็นเทียนประจำวันเกิดได้นะคะสำหรับต่อชะตาอายุตัวเองนะคะ
วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนะคะ เป็นปูชนียสถานสำคัญในภาคเหนือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองลำพูนมาอย่างยาวนานนะคะ ตัววัดพระธาตุหริภุญชัยนี้นะคะ เดิมทีเป็นพระราชวังของพระเจ้าอาทิตยราชกษัตริย์ ผู้ครองนครหริภุญชัยองค์ที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อจากพระนางจามเทวีปฐมบรมกษัตริย์ของเมืองหริภุญชัย บริเวณกำแพงพระราชวังของพระเจ้าอาทิตยราชได้แบ่งออกเป็นสองชั้นนะคะ ก็คือชั้นนอกกับชั้นใน ในการต่อมาภายหลังพระเจ้าอาทิตยราชได้ถวายพระราชวังของพระองค์ให้เป็นสังฆารามไว้กับทางพระพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นสังฆารามนะคะ ได้รื้อกำแพงชั้นนอกออกแล้วปั้นสิงห์คู่หนึ่งไว้ที่ซุ้มประตูนะคะ ตรงที่เราจะเห็นเป็นภาพเริ่มแรกของคลิปนี้นะคะ ตั้งแต่ที่เข้ามาถึงที่วัดนะคะ ก็จะเป็นสิงห์คู่นั้นนะคะ ซึ่งตัวเป็นสิงห์ขนาดใหญ่ประดับเครื่องทรงยืนอ้าปากประดิษยประดิษฐานไว้แทน ตามคติโบราณทางเหนือ ซึ่งนิยมสร้างสิงห์เฝ้าวัดนะคะ วัดพระธาตุหริภุญชัยจึงมีกำแพงสองชั้นตามรูปลักษณ์ของพระราชวังเดิม ของพระราชของพระองค์เจ้า อาทิตยราช หรือคือรอบบริเวณวัดชั้นนอกชั้นหนึ่ง และก่อกำแพงเป็นศาลาบาทรอบองค์พระธาตุหริภุญชัยอีกชั้นหนึ่งค่ะ นี้นะคะเราเข้ามาภายในวิหารหลวงแล้วนะคะ ซึ่งวิหารหลวงหลังนี้ค่ะ มีพระระเบียงรอบด้านนะคะ และมีมุกออกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นวิหารที่สร้างขึ้นใหม่ แทนวิหารหลังเก่านะคะ ที่ถูกพายุพัดทลายลงเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะคะ วิหารหลวงนี้ก็จะใช้ประกอบกิจกรรมทุกอย่างทางศาสนาของที่วัดแห่งนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีให้เห็นนะคะ ก็คือเราจะมาเขียน ที่ระฆังนะคะ แล้วก็จะเรียกว่ามอบเป็นพุทธบูชาให้กับพระธาตุนะคะ แล้วก็จะมีน้ำ อันนี้คือเทียนที่เราซื้อมาตั้งแต่ด้านหน้านะคะ อันนี้ระฆังมาสามารถมาบูชาได้ที่หน้าพระวิหารหลวงนี่เองนะคะ วันนี้นะคะเราโชคดีนะคะ เราเขามีงานสลากย้อมพอดีนะคะ ประเพณีสลากย้อมมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นในโลกนะคะ ซึ่งปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง สอง กันยายนนะคะ ซึ่งประเพณีนี้นะคะ เป็นประเพณีโบราณเลยนะคะ เพิ่งนำกลับมาเรียกว่าเอากลับมาส่งเสริม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนนะคะ สลากย้อมเนี่ยค่ะ เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีที่เดียวในโลกอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ มีรากฐานมาจากชาวยองหรือกลุ่มชาติพันธุ์ลื้อนะคะ จาก สิบสอง ปันนาก่อนจะอพยพมาอยู่ที่เมืองยองในพม่า และย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จังหวัดลำพูนอีกทีหนึ่งเมื่อประมาณ สองร้อย ปีมาแล้วนะคะ ประเพณีสยักสลากย้อมเมืองลำพูนเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของประเพณีที่เรียกว่าทานสลากพัดนะคะ จะเป็นการทำบุญประจำปีก่อนออกพรรษา ซึ่งคนล้านนาจะมักจะจัดทานสลากพัด ในวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบ นะคะ สลากย้อมเป็นการถวายทานเพื่อเป็นพุทธบูชาของหญิงสาว ตามความเชื่อนะคะ เขาบอกว่าเชื่อว่าผลบุญที่ได้รับเนี่ยค่ะ เทียบเท่าการบวชของผู้ชายเลยนะคะ เราจะเห็นนะคะในในภายในวัดเนี่ยค่ะจะมีต้นสลากเนี่ยค่ะสูงถึง สิบสอง เมตร อยู่รายล้อมมีการประกวดกันด้วยนะคะ ตามที่เห็นนะคะ หน้าวิหารหลวงก็จะมี
องค์นี้คือพระสังกัจจายน์เหรอ
ที่ที่ให้บูชาเครื่องรางของขลังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเครื่องรางของขลังนะคะ จากวัดนี้นะคะ ก็จะแนะนำเป็นองค์จำลองของพระธาตุหริภุญชัยนะคะ แล้วก็จะมีองค์เจ้าแม่ อ่า พระ พระจามเทวีนะคะ แล้วก็มีพระสังฆจาย มีพระอุปคุต มีพระศรีสวลีนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าก็จะมีเครื่องรางของขลังจากภาคเหนือเกือบทุกวัดนะคะรวมอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันค่ะ
คุณพี่รับจ่ายด้วยอะไรบ้างคะโอนเงิน โอนมา
ถ้าเราไม่ได้เอาเงินมานะคะ ก็สามารถชำระเงินได้ในรูปแบบต่างๆแล้วนะคะ
ก็คือโอนเป็น คิว อาร์ code ได้ใช่ไหมคะ
โอนเป็น คิว อาร์ code ได้ โอนเข้าบัญชี
อ่าได้ เดี๋ยวหนูมา
ค่ะ
ชอบเซตนี้
ว่าแล้วเชียว
อ๋อ สามอรหันต์ เดี๋ยวหนูไปไหว้พระก่อน
จากบริเวณที่ให้ชมวัตถุมงคลนะคะ เดินไปถึงตัวพระธาตุเนี่ยค่ะ ก็จะมีการจำลองเอารูปพระธาตุต่างองค์ต่างๆประจำปีเกิดนะคะ มาตั้งไว้ให้เราบูชาด้วยนะคะ ปีอย่าตามที่เล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้วันวันนี้ที่เรามาเนี่ยเขายังมีพิธีการทำบุญหรือพิธีสลากย้อมนั่นเองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีการไล่รำบูชา
บุญใหญ่
เรียกว่าพระพุทธคุณให้กับเป็นพุทธบูชาให้กับพระธาตุด้วยนะคะ โดยไล่รำจาก จาก สาวนะคะ ในจากหมู่บ้านต่างๆ ทั้งจังหวัดลำพูนค่ะ ก็มาร่วมกันร่วมประเพณีการทำบุญนะคะหลังจากที่เราชมนางรำร่ายรำกันสักพักนะคะ เราก็เดินเข้ามาเพื่อไหว้สักการะบูชาพระธาตุหริภุญชัยนะคะ ซึ่งก็ตามที่เห็นตั้งแต่แรกนะคะ คือก็มีดอกไม้ธูปเทียนนำมาบูชานะคะ แล้วเราก็จะเดินรอบพระธาตุสามรอบนะคะ โดยที่จะมีคำเขาเรียกว่าคำสวดบทสวดนะคะ ในการบูชาพระพุทธ พระธาตุนะคะ ซึ่งสามารถดูได้ทุกมุมของพระธาตุเลยนะคะ ตัวพระบรมธาตุหริภุญชัยนะคะ เป็นเจดีย์แบบล้านนาไทยแท้ๆที่ลงตัวสวยงาม ภายในบรรจุพระเกศบรมธาตุบรรจุในโกศทองคำประดิษฐานในพระเจดีย์ประกอบด้วยฐานปัดแบบฐานบัวห ลูกแก้ว ย่อเกศต่อจากฐานบัวลูกแก้วเป็นฐานเขียงกลมสามชั้น ตั้งรับองค์ระฆังกลม บัลลังก์ย่อเหลี่ยม เจดีย์มีลักษณะใกล้เคียงกับพระธาตุดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สูง ยี่สิบห้า วา สองศอก ฐานกว้าง สิบสอง วา สองศอก หนึ่ง คืบนะคะ มีสัตติบัญชรหรือรั้วเหล็กและทองเหลืองนะคะ สองชั้น สำเภาทองประดิษฐานอยู่ประจำอยู่ รั้วชั้นนอกทั้งทิศเหนือและทิศใต้นะคะ มีซุ้มกุมกันและฉัตรประจำสี่มุม และหอคอยประจำทุกด้านรวมสี่หอ บรรจุพระพุทธรูปนั่งทุกหอ นอกจากนี้ยังมีโคมประทีปและแท่นบูชาก่อประจำไว้เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มด้านหนึ่งนะคะ เราจะเดินวนรอบ พระธาตุนี้ให้ชมกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าใคร รู้ทราบคำสวดหรือไปเสิร์ช Google ได้คำสวดนะคะ สามารถสวดมนต์ถือว่าเรียกว่ามาไหว้พระทำบุญด้วยกันนะคะ เรียกว่าแบบ virtual นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหลังของพระวิหารหรือด้านหน้าของตัวพระธาตุหริภุญชัยนะคะ ซึ่งด้านข้างของพระวิหารนะคะ วิหารหลวงเนาะ ก็จะมีตอนนี้มีต้นสลากอยู่ แปด ต้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็มีอยู่เช่นกันนะคะ แล้วต้นสลากเนี่ยจริงๆเขาบอกว่ามาจากแต่ละหมู่บ้านนะคะ ในจังหวัดลำพูนนั่นเอง แต่ตกแต่งกันมาเพื่อประกวดแข่งขันกันในงานประเพณีสลากย้อมโดยเฉพาะนะคะ
พระดอยอะไรนะ พรหมตรงพญานาค อยู่ตรงไหน
น่าจะต้องอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เราเดินต้องเดินขวาจ้ะ
นั่นไงฟังกันอยู่นะวันนี้ร่วมบุญกันนะเจ้า เจ้ากราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะเจ้าปรบมือกราบขอบพระคุณทีมงานสาวงานช่างล้อจากเขลางนครแห่งสักคำขอบพระคุณเจ้า
จุดสรงน้ำพระธาตุค่ะ อ่า เหยียบขึ้นบันไดค่ะ แล้วก็เทลงรางค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ขึ้นบันไดนะคะ
เจ้าโอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ
แล้วก็เทลงรางเป็นน้ำอบนะคะ
ท่านประธานในพิธีนะเจ้าคุณพ่อบุญศรีและคุณแม่สายฤทัยปุ้ยจิตอาสาพ่อเมืองคุณแม่มอท่านนิมิตพดุงศรีไพโรจน์รวมถึงนักศีลนักบุญทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะอาจารย์นักกรบ้านทองเทวาบารมีสี่สิบโทนะเจ้ารวมถึงหลายๆคณะหลายๆทีมงานที่มาได้อู้ได้เอ่ยนามพิธีกรก็ขอสุมาอภัยในโอกาสนี้ตัวเจ้า แต่หากแม้ว่าทีมพิธีกรนะเจ้าได้ทำอย่างผิดพลาดไปหรือว่าโอ้ถูกหูบ่ถูกใจภายอย่างไรก็ขอสุมาอภัยไว้ณโอกาสนี้ตัวนะเจ้าต้องการดีๆสำหรับมีงานบุญก็ยินดีรับใช้มาช่วยเหลืออนุเคราะห์กันนะเจ้าหากแม้มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องทีมงานพิธีกรก็ขอเป็นตัวแทนกราบขอสุมาอภัยไว้ณโอกาสนี้ตัวกันแล้วกันนะเจ้างานบุญที่ไหนป้ากันได้ทุกเมื่อนะเจ้านักศิลปินทุกทุกท่านนะเจ้าก็ไปแอวกันต่อได้สำหรับจังหวัดลำพูนแล้วก็สิ่งของที่ระลึกหรือว่าโอท็อปของจังหวัดลำพูนมีเยอะแยะมากมายนะเจ้าขอทักทายทักทายกันได้นะเจ้ารวมถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผแม่เมาะเจ้าผ่าน
ยังไงอ่ะ
จากที่เราสรงน้ำพระธาตุเสร็จแล้วเราก็เดินรอบพระธาตุสามรอบนะคะ
ลำปางไปก็แวะเข้าไปแอวไปทักทายกัน
หลังจากนั้นเราเดินไปที่ทางหน้าวัดค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นเรียกว่าขัวมุงท่าสิงห์นะคะ ก็คือเป็นเหมือนที่ขายโอท็อปของจังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ สินค้าก็จะมีพวกลำไยแห้ง ผ้าทอ ผ้ามัดย้อม สิ่งต่างๆ ที่เป็นของดีเมืองลำพูนนั่นเอง แล้วเขาก็มีเค้กลำไยด้วยนะคะ ก็วันนี้เนื่องจากเป็นโควิด เราอยู่ในช่วงที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า เนาะ ร้านค้าก็จะค่อนข้างเงียบเหงามากเลยนะคะ เสื้อเราได้เสื้อมัดย้อมมาจาก ที่นี่หนึ่งตัวนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวถ้าเดินผ่านไปเนาะน่าจะได้เห็นกันค่ะ เป็นร้านน่าจะเดินจากตรงนี้ไปอีกสักนิดนึงค่ะ ต้องบอกว่า ร้านค้าตรงนี้นะคะ ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นผ้าทอมือบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ Knot มาเนี่ยค่ะ Knot ตั้งใจจะมากินของ ไอศครีม ไอติมนะคะ ไอติมกะทิโบราณนะคะ แล้วก็ของดองนะคะ แต่วันนี้ไม่มีให้เราทานนะคะ ก็น่าจะปิดไปนานแล้วเนาะ เพราะครั้งนั้นมาน่าจะหลาย น่าจะเกือบ เกือบสิบปีแล้วนะคะ
เป็นขนมปังไอ
ขนมปังสักได้
อะไรดีคะขนมปังปิ้งเจ้า
อ๋อมีขนม
ขนมเบื้องมันปิ้งบ้าบินโตเกียว
อ๋อมีขนมเบื้อง
อร่อยนะคะ
แต่นะคะขนมเบื้อง Yes แต่จะเอาครีมอย่างนี้เลยเหรอคะ ไม่ควรเหรอ เอาใช่ไหม
ครีมล้วนไม่เอาฝอยทอง
อะไรดี พี่นุกก็กินหวานใช่ไหมคะ ครีมล้นไม่เอาฝอยทองคืออะไรไม่ได้ ต้องอย่างนี้แหละ จริงๆคือต้องไม่มีครีม
เอาแต่แป้งกับครีม
อ่า
เอาอะไรบ้างคะ
ฝอยทองค่ะ อันขายยังไงเจ้า
หกชิ้นยี่สิบค่ะ มีหวานมีเค็ม เอาไส้อะไรลูก
เอาไส้หวานค่ะ
ไส้หวาน
ยี่สิบบาท
แล้ว
หลังจากที่ได้ขนมเบื้องนะคะ หกชิ้น ยี่สิบ บาทคือถูกมากนะคะ เราก็เดินกลับเข้ามาที่วัดนะคะ เพื่อที่จะไปไหว้พระเจ้าทองทิพย์นะคะ ซึ่งมีเรียกว่าวิหารอยู่ด้านหน้าของวัดพระธาตุหริภุญชัยนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวพระอุโบสถของพระเจ้าทองทิพย์เนี่ยค่ะ เป็นที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดนะคะ พระธาตุหริภุญชัยอยู่ด้านหน้าทางขวามือของวิหารหลวงนะคะ พระเจ้าทองทิพย์เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามนะคะ คนไปเยือนวัดพระธาตุหริภุญชัยไม่ควรพลาดนะคะ จะสังเกตว่าองค์ที่อยู่ในตัวหอด้านในนะคะ หลังจากที่เราไหว้พระเจ้าทองทิพย์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หาที่ทานอาหารกลางวันกันค่ะ ก็พยายามจะเสิร์ชค้นหาว่ารอบวัดหริภุญชัยมีคาเฟ่อะไรบ้างนะคะ สรุปว่าเราเลือกมาเป็น Temple Cafe นะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ ก็เลยใช้วิธีการที่ว่าเราจอดรถไว้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยค่ะ แล้วก็เดินทะลุวัดมาเลยนะคะ ก็นี่คือคาเฟ่แห่งแรกของเราสำหรับวันนี้นะคะ เราจะทานอาหารกลางวันที่นี่ด้วยนะคะ ที่สุดนะคะ หลังจากเดินมาประมาณน่าจะเกือบสิบนาทีนะคะ จากด้านหน้าวัดจนถึงหลังวัดนะคะ เดินอ้อมมาด้วยนะคะ เราก็มาถึงที่ร้านนะคะ ร้อนมากๆนะคะ เพราะเที่ยงพอดีเลย เราเข้าไปในร้านกันดูค่ะว่า Temple House Cafe หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะตกแต่งคล้ายๆจะเป็นสไตล์มินิมอลนิดนึงแล้วค่ะข้างหลังนะคะ จะมีของที่ระลึกขายค่ะ ด้านบนชั้นสองเป็นแกลเลอรี่นะคะ ก็คือมีการแสดงภาพ วาดอยู่ด้วยนะคะ ภาพเขียนนะคะ สามารถขึ้นไปชมกันได้ค่ะ แต่วันนี้เราร้อนมากไม่ไหวแล้วนะคะ ขอนั่งรับแอร์เย็นๆ แล้วก็เลือกของที่ระลึกจากตรงนี้แล้วกันนะคะ น่าจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก อ่า เขาเรียกว่าหมอนนะคะ เป็นของที่ระลึกเป็นผ้าปักเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สไตล์เหนือทางคนทางเหนือนะคะ เป็นหัตสินค้าหัตถกรรมของคนทางเหนือนั่นเอง นี่เป็นหมอนแมวนะคะ ทายว่าได้กลับมาไหมนะ เป็นพวงกุญแจนะคะ ตอบไว้ว่าได้นะคะ อันที่เป็นเหมือนแมวอะค่ะ
เนี่ยค่ะ จะเป็นรูปของอินดี้นะคะ แล้วก็มีปลานะคะ เป็นพวงกุญแจรูปปลานะคะ นี่คือโต๊ะเรานะคะ ตอนที่เราเข้ามาค่ะ โซนนี้ไม่มีใครนั่งเลยนะคะ เขาก็พนักงานก็มาเปิดแอร์ให้เรานั่งข้างหลังเลยนะคะ เพราะเราคิดว่าเราจะเสียงดังค่ะ แล้วก็เปิดเมนูเราจะสั่งอาหารกันนะคะ signature ของที่นี่เขาบอกว่าเป็นเส้นสปาเกตตี้เป็นเส้นสดนะคะ ตามที่น้องแนะนำค่ะ ส่วนราคาอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ ถ้าเทียบกับกรุงเทพเนาะ อย่างเช่นจานเมื่อกี้อ่ะกะเพราเบอร์เกอร์กะเพราเนื้อนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาท เจ็ดสิบห้า บาท อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สูงสุดอยู่ที่ สูงสุดน่าจะอยู่ประมาณร้อยนิดๆนะคะ
พี่เจพลาดอันนี้ได้ยังไงเบอร์เกอร์กะเพราเนื้อ อุ้ยน่ารักเชียว เบอร์เกอร์กะเพราเนื้อ
วันนี้ที่เราสั่งกันไปก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ ล็อตแรกขอเป็นเมลอนสมูทตี้นะคะ แล้วก็ของน็อตสั่งเป็นเฟตตูชินี่ค่ะ แล้วก็คุณจูสั่งเป็นข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนะคะ เดินชมของที่ระลึกเล่นๆกันสักพักนะคะ เครื่องดื่มก็มานะคะ ก็จะเป็นของน็อตจะเป็นเมลอนสมูทตี้นะคะ ของพี่คุณจูสเป็นโค้กเลยนะคะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งจะเป็นเบอร์รี่ค่ะ ของพี่นุกนะคะ เป็นน้ำเบอร์รี่ อร่อยนะคะ สดชื่น ก็บอกว่ากินแล้วชื่นใจนะคะ เป็นบลูเบอร์รี่ อร่อยมากๆนะคะ ไม่หวานมากนะคะ โอเคค่ะ ของน็อตมาแล้วนะคะ เป็นเฟตตูชินี่นะคะ ไก่อบไก่อบนะคะ น่าทานมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่าจัดจานมาได้ดี แล้วก็เส้นนะคะ เป็นเส้นสดนะคะ บอกว่าที่ร้านทำเองเลยนะคะ ก็คือทำเป็นจานไปนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัด แล้วก็ข้าวไข่ข้นนะคะ มีเห็ดด้วยก็อร่อยนะคะ มีเบคอน เป็นฝีมือคุณจูสนะคะ ของคุณจูสที่สั่งมานะคะ ของคาวแล้วนะคะ เราก็ต้องตามมาด้วยของหวานใช่ไหมคะ เราก็หลังจากที่เราอิ่มของคาวค่ะ เราก็เดินไปเอาของหวานนะคะ ของหวานก็คือเราไปได้มาเป็นเค้กคาราเมลค่ะ แล้วก็เราก็ได้เดินไปสั่งกาแฟมาด้วยนะคะ เป็นเรียกว่าเป็น signature ของที่นี่นะคะ ของที่ร้านนี้เนาะ เขาใช้เมล็ดกาแฟของอาราบิก้านะคะ หรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองที่เป็นร้านที่สวยๆ อยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็ซื้อจากเมล็ดกาแฟจากที่นั่นมาทำนะคะ เราสั่งเป็นอเมริกาโน่มานะคะ ตัวนี้เป็นกาแฟคั่วกลางนะคะ ไม่เปรี้ยวมาก อร่อยนะคะ แนะนำค่ะ แล้วเราก็ไปต่อที่คาเฟ่ร้านที่สองค่ะ ก็คือร้าน Homm Cafe นะคะ ก็สำหรับร้าน Homm Cafe นะคะ ร้านเนี้ยหาที่จอดรถ ถ้าเนื่องจากเรามาเป็นวันศุกร์ที่เขาจะมีถนนคนเดินของลำพูนนะคะ ที่จอดรถก็เนื่องจากว่าสองข้างทางเนี้ยก็จะมีคนมาจับจองไว้นะคะสำหรับเก็บเงินค่าเช่าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเราก็เลยต้องไปจอดไกลนิดนึงนะคะ แล้วก็เดินกลับมานะคะ ก็คิดยากนิดนึงว่าจะทานอะไรนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งทานกาแฟมาเพิ่งอิ่มกันมา แต่เราก็อยากลองที่ร้านนี้นะคะ ก็การตกแต่งของร้านจะค่อนข้างก็จะตกแต่งด้วยสินหัตถกรรมสินค้าพื้นบ้านต่างๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าเรื่องราวใช้บ้านนะคะ มาทำเป็นร้านกาแฟนั่นเองค่ะ Homm Cafe นะคะ เป็นร้านที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะคะ ก็มีโต๊ะแค่ประมาณ สองสาม โต๊ะอย่างที่เห็นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเคาน์เตอร์สามารถมานั่งชิลได้ ส่วนด้านนอกที่ไม่ใช่ห้องแอร์ค่ะ ก็จะมีที่นั่งอยู่อีกประมาณนึงเลยนะคะ สามารถมานั่งชิลได้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Homm Cafe นะคะ อยู่ที่ลำพูนเนาะ อย่ามาวันศุกร์นะคะ มาวันศุกร์คือที่ลำพูนมีถนนคนเดินจะหาที่จอดรถยากนิดนึง ยกเว้นแต่ว่าจะมาถนนคนเดินด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะทานอะไรที่นี่กันนะคะ คือจะมีสาวๆมากรีด
เป็นเรียกว่า Peach Cheesecake นะคะ ซึ่งข้างในเนื้อนอกจากพีชที่เห็นข้างบนแล้วนะคะ ตัวเนื้อคัสตาร์ดของเขาตัวตัวชีสเค้กของเขาอะค่ะ ก็ยังมีส่วนผสมของเนื้อพีชเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นคาเฟ่แห่งที่สามสำหรับวันนี้นะคะ แต่อยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะคะ นี่คือขากลับของเราจาก Homm Cafe ค่ะ เรามา stop by นะคะที่ Tomato นะคะ tomato dot cnx นะคะ ก็คืออยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เราแต่เนื่องจากมันเป็นร้านที่สามเนาะ เครื่องดื่มที่เราทานก็จะไม่ใช่กาแฟแล้วนะคะ เราไม่ไหวแล้วนี่ยังสงสัยอยู่เลยว่ายูทูบเบอร์ท่านอื่นๆ ที่เขาทำ cafe hopping ประมาณว่าหนึ่งวันสิบสี่คาเฟ่อะไรเงี้ยทำกันได้ยังไงค่ะ อันนี้หนึ่งวันสามคาเฟ่ก็ไม่ไหวแล้วนะคะอันนี้คือภาพบรรยากาศภายในร้าน tomato dot cnx นะคะ จะเห็นว่าภายในเนี่ยค่ะ ก็จะตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ ก็จะเป็นปูนเปลือยซะส่วนใหญ่นะคะ ก็มีจุดต่างๆให้ถ่ายรูป ต้องบอกว่าเนื่องจากพื้นเป็นสีขาวค่ะ แล้วเขาตกแต่งแสงได้อย่างค่อนข้างสวยงามนะ ถ่ายรูปก็จะเป็นมุมที่เรียกว่ามีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะค่ะ เครื่องดื่มสองแก้วนี้จะเป็นของพี่นุกและของน็อตนะคะ ของพี่นุกจะเป็น Orange Soda นะคะ ของน็อตจะเป็น Chocolate Signature ช็อกโกแลตเย็นนะคะ ของที่นี่ ซึ่งเขาบอกว่าอร่อยนะคะ เราก็ต้องลองดูนะคะว่าเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่อร่อยมากขนาดไหนนะ ของคุณจูสจะสั่งเป็น orange juice นะคะ ก็คือจะเป็นน้ำส้มสดเลยนะคะ ซึ่งอีกสักพักคงมา เราก็เนื่องจากเราเราเดินมาเนี่ยค่อนข้างร้อนนะ ขอนั่งชิลเย็นๆนิดนึงค่ะ ก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือกันไปนะคะ ถ่ายรูปกันไปสักพักหนึ่งอะค่ะ จากร้านที่ตอนแรกที่เข้ามาไม่มีคนเลยนะคะ ปรากฏว่าเกินนั่งกันไปประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีค่ะ คนเต็มร้านเลยนะคะ เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะคะ ต้องบอกว่าคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ทานกาแฟทานเครื่องดื่มสักคนละแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จากไปนะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่บอกว่าต้องเป็นคาเฟ่ใหม่ของเชียงใหม่นะคะ หลังจากออกจาก Tomato Cafe นะคะ เราก็ไปที่โรงแรมนะคะ ตกเย็นเราก็ไปทานอาหารค่ำที่ร้านอิตาเลียนกันค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ จำชื่อร้านอาหารอิตาเลียนไม่ได้นะคะ แต่เป็นร้านที่อยู่กลางเมืองเลยนะคะ พี่นุกเป็นคนพาไปค่ะ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ตรงกาดอะไรสักอย่างตรงตรงในเมือง เดี๋ยวจะหาหาได้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอามาเขียนไว้ให้ที่ description นะคะ ก็อาหารทุกจานอันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นสลัดนะคะ อะโวคาโดอร่อยมากๆนะคะ ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆปูเนื้อปูอะค่ะ อร่อยเช่นกันค่ะ ทุกจานเนี่ยคือต้องบอกว่าพี่นุกกับอุ้ยเป็นคนคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีนะคะ เจ้าถิ่นนะคะ พาน้องมาทานข้าวค่ะ เราก็สั่งคาลามาริมาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหอยมาโซนะคะ อบ ซึ่งมีทั้งไวน์ขาวและไวน์แดงค่ะ ก็ให้มาเลือกกินกันค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เป็นสไตล์อิตาเลียนแท้ๆนะคะ เจ้าของร้าน มีเป็นเชฟอะค่ะ เป็นคนอิตาเลียน ได้ภรรยาเป็นคนไทยนะคะ ก็เลยวันนี้ทั้งร้านนะคะ มีโต๊ะเราโต๊ะเดียวนะคะ ซึ่งพี่นุกจองไว้ให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นพิซซ่าเปปเปอโรนี่นะคะ ของโปรดคุณจูสนะคะ อีกจานหนึ่งก็จะเป็น อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเนื้อนะคะ ซึ่งน้องไม่ได้ทานนะคะ แต่มันบดอร่อยมากๆค่ะ สปาเกตตี้ก็อร่อยเช่นกันค่ะ ต้องบอกว่าไม่มีจานไหนไม่อร่อยเลยอะ อร่อยทุกจานแล้วไม่เหลือเลยสักจานเดียวนะคะ ก็หลังจากที่เราดินเนอร์กันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ชักภาพกันนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ